อ้าวกลับมาอีกครั้งนะครับกับโปรเดือดนะครับรับสงกรานต์นะครับกับชุด BigBoss นะครับนะเอาใจน้องๆหนูๆนะครับช่วงสงกรานต์นะครับใครที่จะซื้อกลับไปล่าโดนะครับตกปลาช่อนล่าชะโดนะครับจัดด่วนๆเลยนะครับชุดนี้จัดโปรนะครับพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเรียบหรูดูแพงมากนะครับรอกน้ำหนักเบาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมนะครับลูกปืนสแตนเลสสี่ตลับนะครับมาพร้อมกับ knob knob แต่งแล้วก็แขนอลูมิเนียมนะครับและก็ spool แต่งสีทองข้อสำคัญครับระบบหน่วงสิบสองระดับนะครับตีง่ายแน่นอนนะครับน้องๆหนูๆไม่ต้องห่วงเลยตีสบายแน่นอนนะครับและโคตรลื่นโคตรลื่นตัวนี้พลังเบรกอยู่ที่ห้ากิโลนะครับนะ จัดชุดคู่กับคันเคียวคุครับตัวนี้นะครับคันเคียวคุโอนแมนด้ามลายทหารนะครับน้ำหนักเบาแหวนแต่งสีทองนะครับเข้ากับรอกพอดีเลยนะครับชุดนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับแถมฟรีสาย พี อี นะครับน้องๆจะได้เอาไปใช้ได้เลยนะครับข้อสำคัญเป็นคันสองท่อนอ่าพกพาสะดวกนะครับเอางัดอีกสักทีนึงดูที่มันเหนียวจริงไหมนะครับ ตัวนี้นี่สร้างตำนานมาเยอะนะครับลูกค้าไปงัดชะโดมา เจ็ดแปด โลนี่สบายๆเลยนะครับ อืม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 อ้าวโอเคทักมาเลยนะครับด่วนๆ